เสือพร้อมจะเดินสำรวจป่ายังครับ
เอา
พร้อมยัง พร้อมสำรวจป่ายัง
ฮะ
อ่ะ ถือกล้อง
เอ่อ เป็นไรดูดิ
จะโดนอะไรอีกอ่ะ
มือสากนะ
ฮะ กิ่งไม้เหรอ
แสบ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ป่า
อุ้ยน้ำน้ำ ป่าอะไรวะเนี่ย
ไกลมากนะ เราเดินทางมาจาก ประเทศไทย สู่ป่าที่ไกลบ้านเรามากๆเลยใช่ไหมพี่ปีเตอร์
ใช่ อยู่ไหนวะ
เรากำลังเข้าไปสำรวจป่ากันนะครับ ในป่านี้มี ต้นไม้เยอะแยะเลยนะหลายชนิดด้วย เดี๋ยวแคนดี้จะพาเพื่อนๆไปกันเลย มาเลย ส่วนมากก็จะเป็นเถาวัลย์เยอะเลยนะนี่ เป็นต้นไม้ที่แคนดี้ไม่รู้จักเลยสักอย่าง พี่ปีเตอร์รู้จักไหม
ไม่รู้
โอ้โห พี่ปีเตอร์ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ป่านี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะเป็นไปด้วยต้นไม้ บ้านเราถือว่าอากาศดีนะ เนาะ ถ้ามีต้นไม้เยอะๆอย่างนี้ดีใช่ไหมปีเตอร์
ครับ
อากาศก็จะดีมากๆเลย
โอ้ อุ้ยยุง
ปกติเนี่ยแคนดี้จะวิ่งทะลุ ออกทางนี้ มันจะไปออกคลองส่งน้ำชลประทานนะ เมื่อก่อนตรงนี้เคยมีบ้าน นี่ บ้านของเพื่อนแคนดี้ชื่อไอ้จ่อย ตอนนี้นางไปเป็นเศรษฐีปักใต้เกาะเต่า ทำ ธุรกิจรับเหมา
มีจอมปลวกแล้ว
ฮะ ไหนจอมปลวก
นี่ไง
โอ้ ไปเอาธูป
เฮ้ย ตกใจหมด
ไปเอาธูปมาจุด
หืม
อันนี้ต้นมะขวดนะคะ ถ้าออกลูกมากินได้เป็นวิตามินนะ มีคุณค่าทางวิตามินสูงมาก ถ้าเพื่อนๆมานะก็มากินหมักหวดเนี่ยป่านี้น่าจะเต็มไปด้วยหมักหวด เป็นผลไม้ที่มีคุณค่ามากที่หลายคนไม่รู้นะ ตรงนี้เป็นบ่อ เป็นคลองน้ำ นึกไม่ออกเลยมันเป็นคลองน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ตรงนี้งง
ไปดูไหม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตอนที่ เจ้าของคนเก่าที่เขาเพิ่งขายไปอ่ะเขา จะทำบ้านจัดสรรเขาก็เลยแบ่ง แบ่งโซนโซนก็เลยเป็นคลองน้ำยาวมานี่เลย น่าจะยาวไปถึงนู่นนะ เฮ้ยปีเตอร์มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ ปีเตอร์ดูสินุ่น ทางนู้นน่ะ เห็นปะ อืม ฝั่งนู้นน่ะ ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก เห็นปะ เห็นไหม ไม่รู้ต้นอะไรมั่งนะ เนี่ย แคนดี้น่ะไม่อยากให้มันกลายเป็นบ้านจัดสรรเลยอะปีเตอร์ อยากให้มันเป็นป่าอย่างนี้แหละดีแล้วเราจะได้มีอากาศบริสุทธิ์เพราะเราอยู่ในเมืองนะเขาตัดต้นไม้สร้างตึกกันหมดแล้ว ว่าไหม
อ่า
ดูดิสวยไหม น่าสร้าง น่าเอามาสร้างหนังแบบ jungle พระเอกนางเอกวิ่งไล่จับกันเหมือนหนังอินเดีย
จะเป็นไปได้แล้วเนี่ย
<laughs> เถาวัลย์พันคอ
โคตรแคบเลย
เออ มันต้องตัดเถาวัลย์ออกหมดก่อนไง นี่อันนี้มันซากนก หรือเปล่า อ๋อมันคือใบไม้ดอกไม้ ไม่ชอบ
กลับไงเนี่ย โอ้
ตามมา เดี๋ยวจะพาหลงตามมาเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เข้าไปใกล้ไม่ได้
อย่าไปใกล้นะอยู่ไหน
นี่ เนี่ย
หนอน น้องหนอน ใส่ใกล้ๆเลย หนอนขนนะถ้าโดน
คัน
รับรองคันแน่นอนลองจับดูสิ
อ้าว
พี่ปีเตอร์รู้ไหมนี่ใบอะไร ที่เป็นเถาวัลย์นี้รู้ไหมใบอะไร
บ้าอะไร
ใบย่านาง เคยได้ยินคำว่าสารสกัดเย็นไหม
ไม่เคย
เนี่ยสมุนไพรสกัดเย็น ใบย่านางเนี่ยอันนี้ก็ใบย่านางเนี่ย เนี่ย พวกนี้นะถ้าพี่ปีเตอร์เอาไปปั่นกินนะ จะดีมากๆต้านมะเร็งได้ด้วยนะเนี่ย พวกเนี้ยเห็นไหม หลายคนอาจจะไม่รู้ ถ้าเข้าไปในป่าถ้าเรารู้สมุนไพรเยอะเนี่ย เราก็จะ ได้ยา สมุนไพรกลับมากิน อย่างพี่ปีเตอร์เดินป่าเงี้ยหิวน้ำจัดเงี้ย ขยำขยำเอามาเคี้ยวเลยนะเนี่ย รู้ปะ ถ้าเอาจอบมาด้วยนี่ขุดไปปลูกดีนะนี่ อยู่หลังบ้านเราก็มีนะ รู้ปะ ตรงสระว่ายน้ำน่ะ เลื้อยไปเบิ่มเลย
ตรงมันมีซากอะไรด้วย
ฮะ
นะ
ฮะ
แล้วมีซากอะไรด้วย
ฮะ ไหน
คล้ายๆบ้านเลย
อ๋อใช่มันเป็นบ้านเก่าของเพื่อนมัมไง ไอ้จ่อยไงที่บอกอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็ไปทุบน่ะพ่อเขาน่ะ ทุบแล้วก็ขายที่ดินเปล่ามันก็ไม่ได้ราคาสิ ต้องขายพร้อมบ้าน รู้ป่ะ เฮ้ยออกทางไหนวะอ้วน
นั่นสิ
<laughs> อันนี้เหมือนต้นบักหลอดเลยฉันที่ว่าน่าจะเป็นต้นบักหลอดรู้จักบักหลอดไหม
โอ้ อ่าฮะ
มันจะเป็นเม็ดเป็นลูกสีส้มๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวที่สุดในโลกอ่ะ
ก็อร่อยดีนะ
อร่อยจิ้มกินกับน้ำไม่นั่นน่ะ น้ำปลาหวานอ่ะ อร่อยสุดเลยอ่ะ พูดแล้วเปรี้ยวปาก รู้จักพันไม้กี่อย่างไหมเข้ามาในป่าด้วย
ไม่รู้สักอย่าง
เอ้าจำย่านางก่อนเลย โอ้ มาถ่ายใกล้ๆดิ สิ่งที่ควรจำ ใบย่านาง อันนี้มันไม่สวยเฉยๆนะ แต่มันเป็นยานะเนี่ย เนี่ยจำ เพราะเวลาไปเรียนลูกเสือเนี่ยครูเขาจะถาม คุณได้สมุนไพรในป่า ชนิดไหนมามากสุดมาสิบชนิด นี่ก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
โอ้
อันนี้มันดอกพุดเราเนี่ยทำไมมาอยู่ไกลแฮะ ใช่ไหมนี่ ใช่ต้นดอกพุดไหม เรามาทางนี้เปล่าอ้วน ไม่ใช่เดี๋ยวเนาะ
ไม่ไม่มีนั่งร้าน
เรากลับทางใหม่ <laughs> เรากลับทางใหม่ เราทำได้เราสามารถกลับทางใหม่ได้ <laughs> เย้เรากลับทางใหม่ <laughs> พาอ้วนหลงป่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแอบดู มุมลับของหญิงยายกันนะ นี่ มุมลับหญิงยาย ตามมาเลย หญิงยายมาทำอะไรแถวนี้ปีเตอร์
ไม่รู้
มาดูดิ ตื่นเช้ามานางจะต้องแอบมาอยู่แถวนี้แหละถ้าหานางไม่เจอ นางมาทำอะไร
เดินเล่นมั้ง
นี่ นางมาทำอะไรเนี่ย
เดินเล่น
นี่
เดินดูกระถาง
ใครมา ใครมา ใครมาเล่าไปดูดิ